เด็กๆก็ตื่นเต้นตั้งตารอ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะนำเสนอเรื่องราวของผีตลกค่ะ ผีตลกมักจะอาละวาดในช่วงออกพรรษา เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามกันดูนะคะ มีมาตั้ง 200 กว่าปีแล้ว แต่คนไม่ค่อยรู้จักเลยอยากจะมาพาให้รู้จักค่ะ เด็กๆที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เขาจะเล่าให้ฟังค่ะ กลัวผีกันไหมคะ ผีมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คนกลัวผีมีจริงค่ะ ไม่อยากเห็น ไม่อยากเจอ แต่คนท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์รอเวลาเจอผีปีละครั้ง สืบเนื่องแบบนี้มา 200 ปีเป็นอย่างน้อย งานแห่ผีตลกเป็นประเพณียิ่งใหญ่ รวมใจคนทุกตำบลในอำเภอท่าปลา เรื่องราวความเป็นมาของผีตลกเป็นอย่างไร ไปดูให้รู้แจ้งเห็นจริงกัน ตั้งแต่เริ่มเตรียมงานเลยค่ะ
อันนี้แบ่งรัก เราไปตัดไม้ไผ่กันก็
ไปก่อน
ไป
เอ้า หู้หรือยังว่าเขาจะตัดไปทำอย่างนั้นนะ
ตัดไปทำหัวผีตาโลก
ว้ายบ่กลัวว่ะ
บ่กลัว
บ่กลัวไปดีกว่าไปไปไปเร็ว
ช่วงก่อนออกพรรษาบ้านงุ้นงามคึกคักน่าดู จะมีงานใหญ่ต้องตระเตรียมหลายอย่าง
เดี๋ยวลุงจะปาไปนี่เนี่ย เห็นกอไผ่ยัง
เด็กๆชอบมาก มีภารกิจสนุกสนุกรออยู่เยอะแยะ ผู้ใหญ่สมชายธรรมใจนำทีมค่ะ
ผมป้าน้าอ่อนมาดู ก็ได้ยินว่าตะป่วนอย่ามาตัดไม่ มันลำใดนี่ตะป่วนดูนี่อย่างนี้เอาลำไหนได้
อันนี้ไม่อย่างก่อจ้า
ไม่สร้างหม่นจ้า
ลำใหญ่
เอาละเอาดูนั่นโอ้
ตรง
อ๋อไปยังเอาไปทั้งปุ่น
ปล้องยาว ไผ่ซางหม่น จะนำมาสานทำหัวในขบวนแห่ผีตลกค่ะ
เด็กๆต้องมาช่วยกันหามมาออกไปแล้วนะนี่
หามไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันที่วัดนะ
ก็ดูแล้วก็ยากพอสมควรจ้ะ แล้วก็ต้องมีฝีมือ แล้วก็ทำใช้เวลาทำนานมากเลยจ้ะ
ถ้าเด็กๆทำเสี้ยนจะตำมือค่ะ แล้วก็ ขั้นตอนนี้ต้องให้คนใหญ่ทำจ้ะ ตาเขาเก่งจ้ะ
อีก2 วันจะออกพรรษาแล้ว คนบ้านงุ้นงาม เตรียมขบวนแห่ผีตลก เพื่อจะบอกบุญ ชวนคนเข้าวัด ฟังเทศน์มหาชาติในวันออกพรรษา ปีนี้เด็กๆได้รับมอบหมายให้ลงสีตกแต่งผีตลกในสไตล์ของตัวเอง แต่ละคนกำลังวางแผนออกแบบผีค่ะ
ก็สีแดงแล้วก็สีดำผสมเป็นสีส้ม
ตาปูดปูด
เอาตาปูดๆแล้วก็ตาเป็นสีแดงมีเลือดไหลออกมาแล้วก็
แล้วก็ฟันเป็นฟันแหลมๆ เอาหูใหญ่ๆ หู
หัวเอาเป็นสีดำๆแดงๆ จะตกแต่งหัวผีเป็นสีชมพู แล้วก็เอาตาสีแดงๆ น่าฮักน่าฮัก สีสดใส เพราะว่าบ่มักแบบน่ากลัวน่ากลัว แบบน่ากลัวให้ผู้ชายทำไปค่ะ
พอเริ่มเป็นรูปเป็นร่างก็ต้องเติมตาคิ้วปาก ทำจากอะไรบ้าง ทำจากลูกมะพร้าว กาบมะพร้าว ส่วนก้านมะพร้าวนี้ รูปร่างคล้ายจมูก เติมไปด้วยค่ะ เมื่อก่อนทำจากวัสดุธรรมชาติ ไม้ไผ่ มะพร้าว ฟาง นำจีวรเก่าๆมาตกแต่งดูลึกลับน่ากลัว สมัยนี้อาจจะใช้ตะกร้าพลาสติกประทำหัว ง่ายและก็เบาสบายดี หุ้มด้วยผ้าขาวตกแต่งตามใจ กระดาษลังเอามาทำหู สมัยนี้หาลังกระดาษได้ง่ายค่ะ ได้เวลาลงมือลงสีกันค่ะ
เอาพวกผู้ชายที่อย่าเอาแบบน่ากลัวน่ากลัวน่ะเอาต้องเอาสีอย่างแดง ดำเอาแบ่งไป แดงอย่างอีก เอาลงมือเลย ทุกอย่างมันต้องวางแผนลูกถ้าเอามั่วปุ๊บเนี่ยผีก็จะออกมาบท
เอาหูว่างเอาหู
บทตลกเด้อ
นะหักนะหัก สีชมพูจ้ะ ตาแดงๆกันนะหักนะแบบคิมิโนโตะ เราต้องทาให้มันเยอะๆค่ะ มันแบบน่าหักน่าหัก ตอนนี้เฮากำลังหัวของเฮากำลังลงสีแบบพาสเทล ใส่ตรงนี้สีชมพูลูกกระตาสีขาว สีแดง ปากเป็นสีส้ม ฟันเป็นสีเหลืองจ้า ตัวจะเอาเป็นสีเขียวหมิ่นจ้า เวลาเฮาทาอีมันจะปนกันจ้ารอให้มันแห้งก่อนจ้ะแล้วถึงจะทาสีต่อไปได้จ้ะ ส่วนของฝั่งผู้ชายจะเป็นธีมหนากัว มีสีดำ สีแดง สีเหลือง สีขาวปนๆจ้ะ
อ้าวใครที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องน้ำดู
ดำไปกันแล้ว ของเขาจะน่ากลัวจ้ะแต่ของเฮามันจะคิมิโนโตะจ้ะ
ผีตาหลกไม่ใช่ผีที่เรียกเสียงหัวเราะขบขันนะคะ หลกภาษาอีสานและภาษาเหนือแปลว่าถอน ผีนี้มีลักษณะดวงตาถลนจะหลุดออกมาจากเบ้า คนท่าปลาก็เลยเรียกผีตาหลก เรียกไปเรียกมากลายเป็นผีตลกในปัจจุบันค่ะ
ออกมาแล้วเป็นจะได้ดูแล้วเนี่ยน่ากลัวเหมือนที่คิดก่อน แล้วตรงใจก็ล่ะตรงใจตัวเองก่อการลงสีอย่างต่างๆเนี่ย
แปลก
มันแปลก โอเคเอานี่ของผู้หญิงนะลูกไอ้ตรงใจก็
ตรงใจจ้ะ
แต่ว่านี่เป็นผีตลกแบบจะได้ก่อนนี่นะ แบบตะมุตะมิดูถึงว่าสีมันตะมุตะมิอยู่เนาะ
ตะมุตะมิ
ผีตลกนะลูก เขามีมาแต่เมินปุ่นละ เป็น200-300 ปีปุ่นละ บ้านเฮานี่นะเป็นบ้านที่พ่อแม่เฮาเนี่ย ย้ายมาจากปุ่น ย้ายมาจากท่าป่าเก่าปุ่น ท่าปลาปุ้นเนาะลูกตีน้ำท่วมปุ้นน่ะ ตั้งแล้วเวลาตอนใกล้จะออกพรรษาเขาจะมีเทศมหาชาติทีนี้เขาก็จะไปเอาต้นกล้วยต้นอ้อยที่อยู่ตามบ้านนั่นนะแล้วผีตลกเนี่ย เขาก็จะ ไปโตยคนในขบวนที่เขาแห่มาหั่น คนบ้านเขาเขาเรียกว่าแห่ผีตลก
หลังจากการสร้างเขื่อนสิริกิติ์ในปี 2513 คนหลายตำบลในอำเภอท่าปลาต้องย้ายหมู่บ้านกระจัดกระจายไปตามพื้นที่ที่รัฐจัดสรรให้ ประเพณีแห่ผีตลกก็เกือบจะเลือนรางหายไป ดีที่มีหลายคนหลายฝ่ายช่วยกันฟื้นฟูส่งต่อเรื่องราวให้คนรุ่นหลัง
เขาคิดว่าเนี่ยเฟียแบบเอาเนี่ยสีแดง
ได้
แดงดำ
เลือกได้แดงดำ
อันนี้น่ากลัว
ขอเอาอัน
ไม่เท่สุด
นี่กว่าแค่นั้น อันนี้นะ ถ้าเขาเห็นตอนกลางคืนน่ากลัวแน่นอน
อันพรุ่งนี้เขาก็จะแห่ผีตลกกันจ้ะเขาจะมารวมตัวกันดูผีตลกจ้ะเดินแบบตักแตกตักแตกเขาบ่ฮู้ว่าเขาอยู่ในหันจ้ะเขาก็สามารถเต้นหรือจะทำอะไรอย่างในหันก็ได้จ้ะ
ตอนเด็กๆผมเคยเห็น แล้วผมวิ่งหนีเลยครับ กลัวครับ มันดูน่ากลัวครับ ตามันกะ ปูดออกมา
แล้วเขาก็มาทำท่าแบบทำท่าหลอกจะอี้เลยจ้ะ หนูก็ร้องไห้กลัวจ้ะ โตมามีความคิดเปลี่ยนไปจ้ะ
ตอนนี้บ่กลัวแล้วครับ แล้วมันก็บ่ใจผีครับ
ผีตลกมีแค่บ้านเฮาตีเดียวจ้ะบ่มีตีอื่นเลยจ้ะ มีแค่ท่าปลาตีเดียวจ้ะ พรุ่งนี้เฮามาดูผีตลกด้วยกันเด้อจ้า
ขบวนแห่ผีตลกได้ชมกันปีละครั้ง ใครไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักอย่าพลาดนะคะ
มาเอาหัวมาเลย คนละหัวเลยเลือกเราอ่อนมาเร็วลูกมาเร็วเด็กๆมาเร็ว
ใครจะเป็นผีตลกเชิญมาทางนี้ค่ะ
เฮาเองเนี่ยเฮาอยู่กับธรรมชาติ เฮาต้องเคารพเอาเด้อสาธุเจ้าที่เจ้าฐานเด้อ
สมัยก่อนจะมีพิธีเข้าผีด้วยนะคะ ก็คือเชิญวิญญาณภูตผีในป่าช้าให้ออกมาเล่นสนุกร่วมขบวนด้วยกัน โดยบูชาด้วยไข่ต้มหมากพลู
อ่
เดี๋ยวนี้พิธีเข้าผีไม่นิยมทำกันแล้ว แต่ผีตาหลกยังคงทำหน้าที่สำคัญตั้งขบวนแห่บอกบุญชวนคนเข้าวัดวันออกพรรษา ครื้นเครงสนุกสนาน ฝนโปรยเย็นชื่นใจ แห่รอบหมู่บ้านจะจบขบวนที่วัดประชาธรรมค่ะ
ขบวนเริ่มแล้วจ้า
เมื่อก่อนคนที่จะสวมหัวปลอมตัวเป็นผีตลก มีเฉพาะผู้ชายเท่านั้น แล้วก็ต้องเก็บเป็นความลับไม่เปิดเผยตัวด้วย วันเวลาผ่านไป เดี๋ยวนี้ทุกเพศทุกวัยเป็นผีตลกได้ค่ะ ใครๆก็แต่งตัวเป็นผีตลก แล้วก็ถ่ายรูปอวดกัน สนุกสนานค่ะ จากจุดเริ่มขบวนแห่ไปวัดระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ระหว่างทางชาวบ้านก็ช่วยกันเตรียมต้นกล้วยต้นอ้อย ต้นกุ๊ก ต้นข่า ไปร่วมขบวนแห่ จะนำไปตกแต่งศาลาวัดให้กลายเป็นป่าหิมพานต์
สวัสดีค่ะ
ขบวนแห่ถึงวัดแล้ว ผีเข้าวัดไม่ได้ค่ะ ที่นี่เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ พระสงฆ์ก็จะมาพรมน้ำมนต์ให้บรรดาผีทั้งหลาย เพื่อชำระล้างสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่ไม่เป็นมงคล ก่อนจะฟังเทศน์มหาชาติร่วมกันในคืนนี้ โต้กับนาย อาสาเป็นผีตลกเข้าปีที่2แล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแห่มันก็เหนื่อย เดินขบวนเดินไกล มันก็หนักหัว
ตอนเดินมันจะปวดขาครับ มันเดินไกลครับ แล้วมดกัดครับ แล้วก็ต้องอดทนครับเยอะๆครับ
ต้องแข็งแรง
เรี่ยวแรงยังเหลือ ลุยกันต่ออีกนิดค่ะ
เอาวางไว้ไหนจ้า
ไม่ตอกมีก่อนนี่ ย้ายเอาไม่ตอกมาหนึ่งแล้วครับ
เด็กๆก็ตื่นเต้นตั้งตารอแห่ผีตลกครับ บางคนก็กลัว บางคนก็บ่กลัว
จ้ะ ก็คิดว่ามีเสน่ห์ตรงที่การแห่จ้ะ การแห่ก็ม่วนดี แล้วก็ตอนที่ตกแต่งหรือสานหัวผีตลกเนี่ยก็ดูสนุก แล้วก็ได้ดูเขาผู้คนเฒ่าคนแก่สานเนี่ยจ้ะ
รู้สึกดีจ้ะที่มีคนมาร่วมงานจ้ะ มาร่วมบุญจ้ะ
ปีหน้าผมอยากทำให้มันน่ากลัวน่ากลัวครับ ทำหัวผีตลกคือมันเล็กๆผมจะได้ใส่สบายครับ อย่าได้บ่ต้องนักหัวครับ
อยากให้มีแบบน่าฮักน่าฮักตะมุตะมิ ปีหน้าอยากใส่หัวผีตลกจ้ะ ได้เต้นได้ทำอะไรอย่างเหมือนเขาจ้ะ
อยากให้มีอีกครับ มันม่วนดีครับ
อยากให้ทุกคนรู้จักผีตลกบ้านเราหลายๆจ้ะ
งานบุญใหญ่กำลังจะผ่านไป แต่ความสนุกสนาน ความภาคภูมิใจของเด็กๆ ยังคงอยู่ไปอีกนาน ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ มีส่วนร่วมช่วยงานชุมชน จุดประกายความรักความภูมิใจ ประเพณีวิถีคนท่าปลา ตอกย้ำให้สืบทอดสืบต่อไป ผีตลกทั้งน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูนะคะ เด็กๆก็ภูมิใจมากเลย คือประเพณีหรือว่างานของเขางานนี้นะ ถือเป็นงานใหญ่ที่อลังการมาก คนท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ภาคภูมิใจ ปีหน้าใครอยากจะไปปักหมุดไว้เลยนะคะ ช่วงออกพรรษาค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ